ตังเท่านั้น ที่มีสิทธิ์ครอบครอง
คนมีตังค์เท่านั้น ใช่
ต้องใจถึงใจรัก
คนมีตังค์ต้องใจถึงใจรัก
โอ้โหไม่เห็นได้ไง
ในงานไม้เท่านั้น
และสองคนไม่ต้องยก
อืม
หนัก หนา
ไหน อู้
<laughs> ต้องยกสี่
ไม้หนาเท่าไหร่ปะ
หมาสองนิ้วอ่ะ
ไม้หนาสองนิ้ว โอ้โห
เนี่ย
ท่านไหนอยากได้
เนี่ย
นะครับ
สองนิ้วย่อนนิดเดียวอ่ะ
เอฟซีเกษตรมีโต๊ะลุงป้านาอาเลยแหละนะครับผม
เอาเลย
ท่านไหนมีกำลังซื้อซื้อเลยครับ เพราะว่า
ไม่มีนะ
งานฝีมือแบบนี้หาช่างคุณภาพที่ทำไม้ได้แบบนี้ ก็ถือว่าหายากแล้วครับ นะครับ ดูให้ดูด้านบนก่อน เป็นโต๊ะ ไม้ประดู่อัดสามแผ่นครับ เห็นไหมล่ะรอยอัด ไม่เห็นครับ ไม่มีเลย เนียบ บอกว่าโจ๊ะเลย เนียบเลย สวยมาก ลวดลายครับ ขา เดี๋ยวมาแจ้งขนาดครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนเนาะ เขาเรียกว่าลายอะไรนะอู้
หลายเสือ
ลายเสือ เนี่ยลายสวยมากครับ แล้วก็ไม้ที่สำคัญคือไม้แห้งสนิท ไม่รู้กี่ปีไม่รู้ถึงเอามาทำ
รับ รับประกันความแห้ง
รับประกันความแห้ง รับประกันความแข็งแกร่ง ความมาตรฐาน นะครับ ผมสูง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเนาะ มาตรฐาน
ใช่ใช่
อ่า
สิบนิ้วพอดี
ครับผม
มาตรฐานมัน โอเค
ใช่ครับ ขนาด บอกเลยว่าต้องเป็นคนที่ ใจถึงเท่านั้นถึงซื้อได้ อันนี้เท่าไหร่นะป๋าเมื่อกี้
ร้อยเก้าเซน
ร้อยเก้าเซน นะครับ หน้ากว้างนะครับผม
เลขดีเลขดี เลขดี
แล้วก็ทีนี้มาดูความยาวครับ
อันนี้ยาวสองร้อย
อ่าจับไปนะป๋า
โอเค
ยาวสองร้อยเซนติเมตร หนาสองนิ้ว นะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ไม่มีตำหนิเลย เป็นงานที่สวยมากนะครับ เป็นงานที่ ต้องใช้ความเขาเรียกว่าฝีมืออย่าง สุดๆเลยนะครับ จำได้ไหมครับโต๊ะกลม นะครับโต๊ะกลมไม้ประดู่อัดสามแผ่นตัวที่สวยๆที่อัปเดตรีวิวนะครับ นี่ช่างเดียวกันที่ทำอยู่นะครับ ผม สวยมาก อันนี้ด้านล่างนะครับ เป็นงานไม้ประดู่อัดสามแผ่นนะครับ ผม สวยงามเอ้าสมมติว่า มีโต๊ะ หนึ่งตัวแล้วก็มี
เก้าอี้หก
เก้าอี้หกตัว เก้าอี้เป็นไม้ประดู่เฉพาะค่าช่างก็ล่อไป พันห้าเกือบสองพันแล้วครับเฉพาะเก้าอี้ไม้ประดู่นะครับ นี่เลย อืมถ้าขายเป็นตัวก็ สามพันห้าขึ้นไปนะครับผมเป็นเก้าอี้นะนะครับเราแต่เราจัดเซตให้เนาะ จัดเซตให้ เอาเก้าอี้หกตัว โต๊ะหนึ่งตัว นะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งชุดเลยนะป๋าเนาะเอาเผื่อท่านไหนชื่นชอบนะครับผมที่ชอบงานไม้ใจต้องถึงนะถ้าอยากได้ของดี นะอาจจะใช้งบที่ว่าค่อนข้างสูงหน่อยแต่ตอบ เขาเรียกว่าตอบโจทย์ได้เลยซื้อจบทีเดียวครับ สี่สิบห้าใบเทา นะครับมีเก้าอี้แบบนี้เลยเจ็ดจัดเซตอย่างนี้ครับ สี่สิบห้าใบเทานะครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามานะครับทักเข้ามา บอกเลยว่าสวยมากครับสวยมากลวดลายในการทำ นี่ครับ แล้วก็ทำเป็นสีด้านด้วย นะครับทำเป็นสีด้าน โอ้โหแนะนำเลยลายสวยมากแล้วก็ นี่ครับ
สุดยอด
สุดยอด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  เนี่ย ลุงพงษ์นะครับเป็นช่างคุณภาพอีกท่านหนึ่งของจังหวัดชัยนาทของเรานะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามานะครับพูดคุยต่อรองกันได้เล็กน้อยนะ เฉพาะค่าช่างก็ล่อไปแปดพันแล้ว <laughs> ใช่ไหม นะครับเออเราต้องเข้าใจนะครับแล้วก็เฉพาะไม้ประดู่แล้วเท่าไหร่ใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยครับผมต้องเข้าใจในการทำไม้นะครับต้องใช้ต้นทุนสูงมาก นะครับผม สี่สิบห้าไปเท่าไม่แพงครับสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับผมขอบคุณครับ